ครับ สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ในส่วนของภาพการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นภูมิภาคในเมื่อวานนี้นะครับ ก็ มีทั้งบวกแล้วก็ลบนะครับ ค้าเข้ากันไป เริ่มที่ตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ปิด ปรับตัวลงนะครับ โดย หุ้นกลุ่มอสังหาและกลุ่มถ่านหินนะครับ ร่วงลงอย่างหนักท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับ นโยบายการเงินของจีนนะครับ รวมทั้งความกังวลเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินของ China Evergrande นะครับ ก็กดดันดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ก็ ตลาดหุ้นกองก่อนนะครับ ก็ปิดบวกใน เมื่อวานนี้ได้แรงหนุนจากการปรับขึ้นของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ขณะที่นักลงทุนมีมุมมองบวกว่า มาตรการคุมเข้มในภาคธุรกิจของจีนนะครับ ได้ผ่านช่วงที่วิกฤตสุดไปแล้วนะครับ ฮั่งเส็งบวกไป หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็ ปิดบวกนะครับ ได้แรงหนุนจาก การเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งเกินคาดนะครับ ของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐนะครับ อย่างไรก็ดี ดัชนีนิกเกินะครับ ปิดบวกเพียงเล็กน้อย เนื่องจาก นักลงทุนเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหลังจาก บอนด์ยิลด์สหรัฐนะครับ ปรับตัวขึ้น ดัชนีนิกเกินะครับ บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ก็ปรับตัวลดลงในเมื่อวานนี้เนื่องจาก นักลงทุนกลุ่มสถาบันนะครับ ได้เทขายหุ้นก็กดดันดัชนีนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ มาที่ตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็ร่วงกว่า สี่ร้อย จุด ปรับตัวลงเป็น วันที่สองนะครับ ขณะที่นักลงทุนพากันเทขายทำกำไรหุ้นที่พุ่งขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ หุ้นกลุ่มโลหะดิ่งลงนำตลาด โดยดัชนี ตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรป เป็นภาพการปิดบวกนะครับ ที่ระดับสูงสุดในรอบ หก สัปดาห์นะครับ ขานรับการเปิดเผย ผลประกอบการที่สดใสของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปนะครับ โดยหุ้นกลุ่ม บริษัทอาหารนะครับ ได้แรงหนุนจากการเปิดเผยผลการที่แข็งแกร่งของบริษัทเนสเล่นะครับ ดัชนีสต็อกร้อยนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอส ซี สี่สิบของฝรั่งเศสนะครับ บวกไป ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ แดกเยอรมันนะครับ บวกไป ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟุตซี่ร้อยนะครับ บวกไป ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ทิศทางการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็ ดาวโจนส์นะครับ ปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่สองนะครับ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำสถิติ ปิดในแดนบวกติดต่อกันเป็นวันที่หกนะครับ ก็เนื่องจาก นักลงทุนขานรับผลการที่แข็งแกร่งของ บริษัทจดทะเบียนนะครับ รวมทั้งการพุ่งขึ้นของราคาบิตคอยน์ด้วยนะครับ โดยในส่วนของ ดาวโจนส์นะครับบวกไป ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า NASDAQ ปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ มีในส่วนของแรงขายทำกำไรนะครับในหุ้น Alphabet นะครับร่วงลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้น Microsoft นะครับปรับตัวลงลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้น Amazon ปรับตัวลง ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้น Nvidia นะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้านในส่วนของทิศทางเซ็ตในเมื่อ วันนี้นะครับก็ มีภาพของการ rebound นะครับในส่วนของกลุ่มที่โดนขายก่อนหน้านะครับ ทั้งพลังงานแล้วก็ในส่วนของตัวกลุ่มแบงก์นะครับก็หนุนดัชนี บวกได้เจ็ดจุดนะครับหรือว่า ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิอยู่นะครับอยู่ที่ สี่จุดหก พันล้านบาทนักลงทุนสถาบันประเทศนะครับขายสุทธิอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า พันล้านบาท มาในวันนี้นะครับก็ มอง ลักษณะการเคลื่อนไหวจะเป็นการแกว่งในกรอบนะครับระหว่าง กรอบ ล่างนะครับหนึ่งหกสามศูนย์กรอบบนอยู่ที่หนึ่งหกห้าศูนย์นะครับโดย คาดการ rebound เมื่อวานนี้จะมี upside จำกัดที่แนวต้านนะครับ หนึ่งหกสี่สองแล้วก็หนึ่งหกห้าศูนย์ตามลำดับส่วนกรอบล่างอยู่ที่หนึ่งหกสามศูนย์หากต่ำกว่าจะเป็นลบนะครับแล้วก็จะมี แนวรับถัดไปอยู่ที่หนึ่งหกสองสามด้านมูลค่าการซื้อขายนะครับในตลาดคาดว่าก็จะลดน้อยลงในวันนี้นะครับก่อนเข้าสู่ช่วงหยุดยาวสามวันนะครับ แล้วก็มีประเด็นติดตามนะครับในสัปดาห์หน้าก็จะเข้าสู่การรายงานงบไตรมาสสามของหุ้น Real Sector นะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ กำไรลดลงทั้ง คิว ออน คิว แล้วก็ Year on Year นะครับเช่น ดี แท็ก กำไรลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year Home Pro ลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Year on Year เอส ซี จี พี Packaging นะครับก็ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year เอช ที ซี นะครับลดลง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็เติบโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับส่วน บริษัทที่คาดว่ากำไรจะเติบโตทั้ง คิว ออน คิว แล้วก็ Year on Year นะครับก็ จะเป็นสผ.นะครับเติบโต สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Year on Year Global House นะครับเติบโต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Year on Year ด้านแบงก์ชาตินะครับจึงออกมาตรการ ทางการเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับคาดว่าจะ เป็นมาตรการผ่อนปลน แอล ที วี นะครับเพิ่มเติม ก็ อย่างเช่นในส่วนของหลักเกณฑ์ ผู้กู้ซื้อบ้านหลังที่สองนะครับ